สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับพบกับผมอั้มท่าตะโกนะครับตื่นเช้ามาก็นี่เลยนะครับมีกล่องมาส่งนะครับตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะครับตอนเช้านะครับมาดูว่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะครับกล่องใหญ่แบบนี้น่าจะเป็นมีดหมอนะแล้วก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับมาดูว่า จะเป็นรุ่นอะไร เป็นรุ่นที่หลายๆท่านรอคอยหรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็ บางรุ่นก็ไม่มีนะครับพี่ๆก็สั่งกันไว้นะครับ นี้เป็นมีดคชสารนะครับนี่เป็นวาระพิเศษนะครับนี่ นะครับไม้สีดำนะครับอ่ะหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้เป็น นี่นะครับมีดนะครับจักรนารายณ์นะครับต่อโค้ดถุงเงินนะครับนี่นะครับจักรนารายณ์นะครับจักรนารายณ์นะครับเล่มที่2นะครับ และนี่นะครับนี่เป็นน่องสิงห์นะครับน่องสิงห์นะครับ โค้ดถุงเงินนะนี่ครับจักรนารายณ์นะครับจักรนารายณ์ได้มา3เล่มนะครับพี่ๆนะครับหลังจากที่หามาตั้งนานนะครับได้มา3เล่มนะครับแล้วก็เล่มนี้เล่มสุดท้ายนี่นะครับเป็นน่องสิงห์ นะครับโอเคครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะครับ สวัสดีครับ